สวัสดีครับพากงเที่ยวนะครับ วันนี้พามาที่
ใช่เออเลย
ก่อนไปชมคลิปกันฝากกดติดตามช่อง YouTube พากงเที่ยวเป็นกำลังใจให้กงหลานด้วยนะคะ พากงเที่ยววันนี้พามาทานอาหารจีนสุดพิเศษ TAI ER ต้มปลาผักกาดดองสาขาแรกในเมืองไทย
เดี๋ยวค่อยเข้าไปมันจะตะโกน
โดยร้านตั้งอยู่บริเวณชั้น 7 โซนAtrium ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ บอกเลยว่าคนเยอะมากสำหรับวันนี้อากงส่งพลม้าเร็ววิ่งไปจองโต๊ะก่อนนะคะ มาจองกันตั้งแต่ห้างเปิดเลยค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ พอได้โต๊ะแล้วนะคะ อากงก็ใช้มือถือสแกน QR code สั่งอาหารเลยค่ะ พอสั่งอาหารเสร็จก็เดินไปยังจุดบริการเครื่องดื่ม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ให้เราบริการตัวเองนะคะ เป็นจุดบริการเครื่องดื่มฟรีค่ะ
น้ำเย็นน้ำร้อน ใส่มือ น้ำเย็นซ้ายมือ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เปลือกส้ม
ส้ม
เปลือกส้ม
อันนี้กระเจี๊ยบ
อ๋อนี่กระเจี๊ยบแห้งเหรอ
น้ำก็มีแบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ เลือกตามชอบเลยค่ะว่าชอบทานแบบไหน เดินกลับมาที่โต๊ะอาหารจานแรกก็มาถึงแล้ว ไก่ตะไคร้หม่าล่าค่ะ ตามด้วยผักกาดต้มซีอิ๊ว สลัดกุ้งบล็อกเคอรี่ ก๋วยเตี๋ยวบุกเสฉวน และที่ถูกใจคุณหลานมากก็คือออเดิร์ฟของทอด 4 อย่าง
อร่อยมาก
และพริกที่มาพร้อมของทอดนี่คุณหลานชอบมาก ตามมาด้วยเมนูหมู3ชั้นซอสกระเทียม
อร่อย
กุ้งชุบแป้งทอดซอสวาซาบิ ปลาหมึกแช่ซอสพริก
มันอร่อยมาก
มีเนี่ย กินปลาแล้วก็เสี่ยงโชคมีเขย่าให้ชื่อมาออกเลย เขย่า เออวันละสองอันเลยเว้ย
มาอันเดียวเลย
ไหนไหนอ่านซิให้กงอ่านดิมันคืออะไรขอดูหน่อย
มันมีภาษาไทยไปว่า
เดี๋ยวดูให้ถ่าย ต้าจีแปลว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง
นอนหลับมันเขียนว่า
วันสร้างซื่อเฉย
มันเขียนว่า นอนหลับได้ดีและเส้นผมงอกงามขึ้น
สนุกสนุกเขาเลย
เวลาเสี่ยงเซียมซีนะต้องช้าๆหน่อยช้าๆ
และเมนูที่เฝ้ารอก็มาแล้ว ซิกเนเจอร์ต้มปลาผักกาดดอง ที่บอกเลยว่าอร่อยมาก รสชาติเหมือนนั่งกินอยู่ที่เมืองจีนเลยนะคะ
น้ำซุปหอมอร่อย เปรี้ยวๆกลิ่นพริกไทย
กงหลานการันตีความอร่อยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพากงเที่ยว สวัสดีค่ะ